ชุดนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะอันนี้คือชุดปรับ ตัดขาดไม่ตัดขาดนะครับอันนี้มันเป็นตัวที่ดึงตัวนี้เลื่อนมานะครับให้มันเข้าล็อกของมันนะครับ นี่ให้มันเข้าล็อกประมาณนี้ถ้า ถ้ามัน ถ้าเราหมุนเข้าไปนะครับ มันจะมี ไขควงใหญ่ๆให้เราหมุนเข้าไป ถ้าเราหมุนเข้าไปเห็นไหมตรงนี้มันจะมีล็อกมา มาหากันประมาณนี้นะครับนี่ มีล็อกมาหากันถ้ามาอยู่ตรงนี้มันอาจจะไม่ตัด ดึงหมุนเข้าหมุนออกได้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวดึงดึงไปดึงมานะครับ
วันเสาร์วันนี้คนเราก็ต้องเล่นเข้าใจป่ะ
นี่นะครับใส่เข้าไปแล้วมันก็จะมีตัวล็อกตรงนี้นะครับตัวล็อกตรงนี้
ก็คือเราก็รู้หน้าที่อยู่แล้วไง แต่เราขี้เกียจเองอ่ะจะบอกว่ามันไม่ใช่เราก็รู้นี่
ตัวล็อกหลัง
ห้าโมงอ่ะนะ
ก็ขันน็อตล็อกสามตัว
ไปกวาดบ้านถูบ้านให้เรียบร้อยเลยนะ
ชุดปรับนะครับชุดปรับตัดผ้าก็จะเป็นตัวนี้นะครับ
แต่ว่าอาบน้ำก็ ห้องน้ำมันเน่าไปหมดแล้ว
ก็ประมาณนี้นะครับก็
ขึ้นตังที่ใครว่าสองบาท
โอเคนะครับ
เล่น
ชุด
เหรียญไม่มี
ตัดนะครับเฉียงเข้าใจการ
แล้วใครพา
ปรับนะครับตัวปรับอยู่ตัวนี้นะครับ
เก็บทุกวันเอามาจากไหนวะทุกวันวันได้สี่สิบบาทก็ยัง พอย พอให้ไปตัด พอ ใครคงเองเหรอล่ะโอ้
ตัวนี้ปรับหมุนเข้าหมุนออกนะครับนี่หมุนเข้าหมุนออกได้นะครับ ตัวนี้ปรับหมุนเข้าหมุนออก นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับตัวชุดปรับก็แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปละ